สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการเมาส์ข่าวดังเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนมีเรื่องราวคนในวงการบันเทิงมาอัปเดตกันค่ะอ่ะ เปิดด้วยคู่รักสุดน่ารักคู่นี้กันเลย ต้องบอกว่าหวานสุดๆก็คือโบแล้วก็อาเล็กนั่นเองค่ะ
อืม ว้าย
ต้องบอกว่าคู่นี้ก็เป็นคู่ที่แบบว่าหวานแหววอะหวานสุดๆเพราะ
หวานไม่เกรงใจคู่อื่นเลย
ถูกต้องคือเดินออกมาสัมคู่กันนานๆจะเห็นเขามาสัมคู่กันเนาะพี่พี่นักข่าวเขาก็แซวว่ายินดีด้วยนะคะยินดีด้วย feel งานแต
เอ่อ
งเออชีก็ shot feel ว่ายังคุณพี่เออล่าสุดเนี่ยก็คือออกมาให้สัมภาษณ์ในเรื่องของความน่ารักแหละคือเป็นคนพูดไปเรื่อยทั้งคู่
อืม
ทั้งโบแล้วก็อะไรเขาเป็นคนไทยที่พูดไปเรื่อยแล้วก็ได้มีการเกริ่นไปว่าพี่อเล็กเนี่ยเขามีเลขนำโชคคือเลขห้า
อืม
ห้าอะไรห้าหก
ว้าย
ว้ายนี่เหมือน
ว้า
<laughs> เหมือนโบเลยโบบอกว่ามันเป็นเลขที่แฟนคลับเขาตั้งให้พี่อเล็กว่าห้าหกพี่นักข่าวเขาเลยถามว่ามันคือเลขอะไรอเล็กก็เลยบอกว่าเลขไซส์
ย อุ๊ย
เฮ้ยจะเป็นไซส์อะไรไปฟังกันเลยค่ะ
ดีค่ะ วันปีนี้เราเต็มที่มาก พี่เล็กเขาก็มีเลขมงคลของเขา เป็นเสื้อแฟนคลับเลขมงคลซึ่งคือเลขอะไรคะพี่
ห้าหก
อะไรนะคะ
ห้าหก
ว้าว
ห้าหก
ห้าหก
ห้าหกแป๊บหนึ่งสีหน้าห้าหก
ห้าหก
ใช่
ก็คือ
ใช่เป็นเลขมงคล
ใช่ไงทำไมอ่ะ
ห้าหกคือบางคนยังไง
ห้าหกใช่
มันคือห้าหก
ไซส์เสื้อ
ตัวคุณใหญ่มากตัวคุณใหญ่มากอ่ะ
ตัวใหญ่ใส่เสื้อไซส์ใหญ่ฮิปฮอปไงฮิปฮอป
อ๋อเหรอ ใหญ่ๆใช่ไหมชอบเออโบมีความเห็นอะไรกันเลขห้าหกมากกับพี่โบ
ฮิปฮอป
อะไรคะ
ของพี่เล็กเป็นไงเลขห้าหกมงคลแค่ไหน
เลขมงคลมาก ๆ เลยค่ะ เตะไปเข้าซากลูก
ยังนี่เดี๋ยวต้องไปลงต่อนี่ไงคะ
พี่ต้องฝากความหวังที่หนูด้วยนะ
ชีโบเขาก็ว้าวอย่างนี้เลย
ว้าย แอบเสียวอ่ะ
ว้าว ว้าวเลขใส่เสื้อ
อ๋อโอเค
เออก็
ก็เสียวดี
นั่นแหละทุกคนคือเขาเป็นคู่ที่แบบขำๆมาฮานอกจากเรื่องของเลขมงคลห้าหกแล้วยังมีเรื่องของเสียงเรียกสรรพนามที่ใช้เรียกว่าชอบแบบไหนชอบแบบคะขา
เออ เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงอะไร
เออ คะขาเต็งเบฟอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบไหนพี่เล็กเขาบอกว่าชอบ feel เมีย
วาย
อืมชอบ feel เมียเลยแบบสั่งเลยสั่งฉันสิเรียกฉันสิอย่างนี้เลย
เป็นล้างจานอเล็กไปล้างจานนี่เออ
เอออย่างนี้แหละทุกคนคือคู่นี้เขาเป็นคู่ไม่เหมือนใครเอางี้ดีกว่า
อืม
อืมไม่เหมือนใครน่ารักมากสำหรับคู่นี้นะคะ
อ่ะมาต่อกันที่สาวบีน้ำทิพย์ค่ะ ที่เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดตัวแฟนแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อ่า
ต่างคนก็ฮือฮากันเป็นอย่างมาก ล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าอาจจะถามถึงงานแต่งว่าจะจัดหรือเปล่าจะมีไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ happy ค่ะ happy ดี คือเราใช้ชีวิตเราก็ไม่ค่อยสนใจใครเท่าไหร่ เราก็คือเหมือนโฟกัสอยู่กับคนที่เราอยู่ด้วย เพื่อนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สังคมที่เราอยู่แค่นั้นเลยค่ะ
อืมแต่เขาสบายสบายไหมหมายถึงว่าเขาก็
สบายมากค่ะ
สบายมากกว่าเรา
ติดดินมาก ติดดินมาก คือชิลมากค่ะ
วิแรงมากอยู่ข้างหลังอะนะ
เสร็จแล้วค่ะ จะไปไหมคะ ไปเที่ยวเหรอ
ไม่บอกว่าถ้าห้องแกมารุมเสร็จจะแต่งงาน
โอ้ย
วันโทสัญญา
อืม <laughs> เหรอ คือยัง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 ดีกว่า
แต่จริงๆมันยัง
เป็นแบบว่าเงียบๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย อย่างที่ยังยังยืนหยัดคำเดิมว่าเงียบๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แต่สำหรับพี่บีก็คือมันยังอยู่ในแผนของเราใช่ไหมกับ
คือเหมือนทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตแบบเปิดเผยอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็เหมือนแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะมันไม่ได้มันไม่ได้แบบจะต้องจัดงานอะไรที่มันอลังการใช่ค่ะค่ะ
หรือหวา อืม
แต่ว่าเพื่อนๆก็ถามเหมือนกันว่าแบบเอออยากให้จัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อาจจะเป็นปาร์ตี้ในกลุ่ม
ใช่ใช่ก็มีมีมีเพื่อนเพื่อนถามเหมือนกันค่ะบอกว่าอยากไปอย่างกินข้าวก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะแล้วถ้าในวันนี้ในฐานะผู้หญิงนะครับเรารู้สึกไงว่าเราอยากมีงานแต่งไหมหรือว่าอยาก
ค่ะ ไม่อยากเลยไม่คิดเลยจริง
ทำไมอ่ะ
เหนื่อย
มันเหนื่อยเหรอครับพี่บี
ๆก็เห็นทุกคนบอกว่าแต่งแล้วก็คือเหนื่อย
เออ
เหนื่อยมากแต่แต่บางคนก็บอกว่ามันต้องแต่งมันต้องทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ความในความรู้สึกเราเราสะดวกแบบไหนก็แบบนั้นดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างการที่มีงานใหญ่ๆหรือว่าต้องถ่ายรูปเก็บ memory หลายๆคนที่อยู่ในร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
จริงๆก็มีถ่ายนะคะคือเหมือนเราก็ถ่ายกันเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บเองอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเก็บเองดีกว่า
ไม่ได้เอามาโชว์ใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋อค่ะถ่ายเรื่อยๆเลยจ้างจ้างตากล้องถ่ายด้วยก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อเน้นแบบนี้ดีกว่า
ใช่ ดูกันเอง
ปุ๊บปั๊บรับโชคไหมคะสมมติแบบว่าปุ๊บปั๊บปาร์ตี้ไปเลยเลย
มันถึงอะไรนะ
หมายถึงว่าจัดงานไปแบบภายในครอบครัวปุ๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยเนี่ยมีคนถามเหมือนกันนะคะอยากให้จัดงานแบบกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือตอนนี้ก็คือยังไม่ค่อยว่างกันนะคะถ้าถ้าพูดถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไม่มีแผนขนาดนั้นค่ะ
มีแผน
ไม่มีเลยอ่ะก็คือเหมือนใช้ชีวิตแบบอย่างเงี้ยชิลๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ทั้งคู่ก็งานเยอะอะค่ะ
ต้องผ่าน เดี๋ยวต้องผ่านช่วงที่งานหนักก่อนไหมคะ
ถ้าในอย่างนี้เราจะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ไม่ยังไม่รู้เลยตอบไม่ได้เลยว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็แบบมินิมอลเนาะพี่บีเนาะพูดคุยแขกธรรมดา
ใช่ถูกต้องพี่ว่ายุคนี้เรา
นางงามมากเลยอ่ะ
พูดเป็น recap อะ
<laughs> คือพี่คิดว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้ชีวิตแบบ
ที่แถบอะไรวะ เออ
เรื่อยๆดีกว่าไม่ต้องจัดงานก็ได้อะไร
เออ
ถ้าอย่างนี้เมื่อกี้บอกงานเยอะแล้ว
อย่างเงี้ย
เลยอ่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทางด้านสาวบีน้ำทิพย์เนี่ยก็ออกมาพูดว่า อาจจะไม่มีเลยอาจจะไม่ได้จัดเลยงานแต่งนะคะเพราะว่าเขาหลายคนเนี่ยมาบอกว่ามันเหนื่อยแต่หลายคนก็บอกว่ามันต้องจัดนะงานแต่งแต่เจ้าตัวก็อาจจะยืนยันว่าไม่จัดแน่นอนเพราะว่ามันเหนื่อยจริงๆสำหรับงานแต่งก็เป็นคู่รักที่อาจจะไม่มีงานแต่งเลยอาจจะมีกินเลี้ยงกันในครอบครัวในเพื่อนน้องพี่น้องอะไรอย่างนี้อืมก็รอรุ้นกันต่อไปนะคะ
อืม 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 เออ อืม ในครอบครัว อืม ใช่ค่ะ
สำหรับคู่บีน้ำทิพย์อืม
ใช่ค่ะก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ยังไงขอฝากรายการเมาส์ข่าวดังด้วยนะคะมีทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลาห้าโมงเย็นทางแฟนเพจ Facebook มาดามเม้าท์
และช่องทาง YouTube มาดามทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้สองคนต้องขอตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ